โอ้ชื่ออะไร
บุปผา
บุปผา
มีรวม
ที่ อ๋อ นามไปยกถวายเป็นเสร็จก็ได้เดี๋ยวรอช็อตนี้เสร็จก็ได้เดี๋ยวรอช็อตนี้เสร็จก็ได้
ทีรวมแปลว่าทรัพย์รวบรวม ความรู้นะน้องมหาเนาะทีเรียกความรู้นะทีจะมีเรียกความรู้นะ รวบรวมความรู้รวบรวมปัญญาอยู่ที่นี่รวบรวม มันมีภาษาไทยกับภาษาบาลีด้วย รวมภาษาไทยรวมภาษาบาลีตรีแปลว่า นักปราชญ์นักปราชญ์เรียกนักปราชญ์ ภาษาที่มันกับภาษา โยม ชีวิต แก่นักเรียนเข้าใจ วันนี้คุณโยมคุณยวีเป็นสะพานบุญ มารวมบุญด้วยรวมด้วยเอามาทำบุญด้วย วันนี้เป็นวันที่ 17 เดือนเมษายน 2566 คุณโยมปุญญวี จิตสิริกุลสินีได้มาทำบุญตักบาตรพร้อมด้วยญาติธรรมคือคุณโยมบุปผาทีรวม เมื่อมาทำบุญวันนี้ก็ขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินแปงจงปกปักรักษาคุณโยมปุญญวี จิตสิริกุลสินี ขอมีพลามัยแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขความเจริญเจริญด้วยปรมัยเจริญด้วยโภคสมบัติทรัพย์สินเงินทองอายุวันนะสุขะพละทุกทิกาลาติการทุกเมื่อเทอญ ยะถาวาริวังหาปูราปาริปูเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโส ยะถา
สัพพิติโยวิวาชันตุสัพพะโรโค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขี ทีฆายุโก ภวะ อภิวาทนสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง